ดูจะพามาดูความเสรีของประเทศจีนนะ ก็ขายทุกอย่างเลย everything jingle bell มีตั้งแต่อาหารสดอาหารแช่แข็งมีผักมีปูมีปลามี โอ้โห มีแอลกอฮอล์มีหมดอะแล้วมีวันหนึ่งเรานั่งหา หาอะไรฮึอ๋อ หาสกอตไบรท์เหตุเกิดจากการหาสกอตไบรท์แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปดูนะ จีนมีทุกอย่าง คอสเพย์มี5หยวน25บาท เธอ25บาท มีเสื้อในกับชุดบางๆนี่25บาทจริงๆนะ คือแบบ ดูดิ ขายเสรีมาก คอนดอมมี เครื่องยังมีอ่ะ เครื่องยังมี soft toy นะยังมีอ่ะ เออ เห็นปะอันนี้ที่ตรวจครรภ์คอสเพย์ก็มา คอสเพย์คอสเพย์ตัวนี้น่ารักมาก เครื่องคือแบบ บอกตรงๆว่าประเทศจีนเสรีจริง สั่งซื้อออนไลน์แล้วส่งภายใน1วันได้เลย อันนี้ก็คือเป็นของแบบของจีนเลย แอปนี้คนจีนใช้เยอะมาก เพราะว่าเวลาสั่งกับคงกับข้าว สามารถสั่งได้หมด เธอดูดิ ความเสรีอะแอลกอฮอล์ก็สั่งซื้อได้ คือคนอยู่บ้านอยากดื่ม ก็สั่งออนไลน์มากินได้เลย ไม่ผิดกฎหมายอะไรเลย สั่งได้ตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าอยากสั่ง เธอคิดดูความเสรีของประเทศจีน มันก็ดีอย่างเสียอย่างแต่แอลกอฮอล์ที่จีนก็คือจะถูกมาก ดูมีหมดทุกอย่างจริงๆ everything จริงๆกับคงกับข้าวทำหมาลงหมาล่า เครื่องของเครื่องใช้ต่างๆ ตอนแรกอะกระดาษทิชชู่ ทิชชู่อะไรโอ้มีหมดนะ แก้วนงแก้วน้ำอ่ะมีหมดอ่ะ ของกินไก่กุ้งแดง กุ้งน้อยแดง โอ้โห มีทุกอย่างจริงๆ อันนี้คือคนจีนเขาใช้เยอะมาก อันนี้จริงๆ ผักเผือกมีหมด ขายจริงๆ ทุกอย่างในแอปนี้ แอปเดียวจริงๆ